ตอนนี้กี่โมง
ตีสองสิบห้าฮะไม่ใช่สิ เออใช่
ใช่ตีสองสิบห้านาทีนะครับ
ตีสองสิบห้าเรากำลังจะไปโตเกียวกัน
ไปโตเกียวครับ
เป็นการไปโตเกียวครั้งที่สามไปญี่ปุ่นครั้งที่สี่แล้วก็บินแอร์เอเชียขอแนะนำอันนี้ขอแนะนำเลยว่าแอร์เอเชียควรจะเช็คอินออนไลน์มาก่อนนะคะ เพราะเมื่อกี้มาถึงปุ๊บเนี่ยแถวเข้าคิวยาวมาก แต่เรามาถึงปุ๊บเราได้เข้าช่องพิเศษ ซึ่งรอแค่สองคนเอง แล้วก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึงสิบนาทีก็เสร็จแล้ว แต่ว่าคนที่เข้าแถวที่ไม่ได้เช็คอินออนไลน์
ใช่ยาว
รอนานเลย
ไปตมดีกว่าเดี๋ยวไปเล้า พี่แหม่ม เข้ามาข้างในแล้วอย่างรวดเร็ว
ไวมากวันนี้แบบบินไฟนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ คนน้อย King Power ค่ะ King Power หนึ่งใบ อันนี้เป็นบัตรมันมีหลายสีอ่ะ มันมีหลายเขาเรียกอะไรนะ หลายเลเวล
เลเวล
เลเวลอันนี้เป็นเลเวลล่างๆเลยค่ะ เข้าได้สองคน เปิดทั้งคืนนะคะ แล้วก็มีอาหาร มีขนม มีเครื่องดื่มไว้บริการ แต่ว่าที่นั่งที่นี่ก็จะแบบไม่เยอะมาก เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้คนเยอะหรือเปล่า
โอ้นั่งไหนดี
ถึงแล้ว ถึงโตเกียวแล้ว
ถึงสักที
เออ
เดินทางเรียกว่าเป็นสิบชั่วโมงได้เลยนะครับ
<laughs> โอ้ยรอนะ
เพราะว่าไปรอสนามบินนานมาก
อากาศเป็นไงบ้างคะ
เป็นครั้งแรกมาโตเกียวแล้วแบบว่า
ไม่หนาวเนาะ
ไม่เย็นเลย ไม่รู้สึกว่าเย็น อย่าไปคาดหวังว่าหนาว ไม่เย็นเลย
เห็นว่าสามสิบองศาปะ
ใช่แถวๆนั้นนะจริงๆอากาศใกล้ๆบ้านเราเลยนะ แต่โชคดีที่เรามาแล้วไม่เจอฝนนะ
ใช่ใช่วันนี้ฟ้าโล่งเชียว นั่งอยู่บนเครื่องก็แบบฟ้าโล่งเลย
รีวิวการนั่งเครื่องหน่อย เครื่องที่เรามานี่
โอเคนะ
เอ สามสามศูนย์ นะ เป็นแอร์เอเชียเครื่องใหญ่
แอร์เอเชีย ที่นั่งเอ่อกว้างขึ้น
เขาเรียกพื้นที่ตรงขา legroom อะ
อ่า
แบบกว้างเลยอะ
ใช่กว้างขึ้น
ผมตัวตัวสูงตัวยาวเนี่ยแบบโอเคเลยแล้ว
แล้วก็ด้านข้างก็กว้างขึ้นที่นั่งอ่ะที่นั่งใหญ่เขาเรียกอะไรนะใหญ่ขึ้นนั่งสบายมากขึ้น
อ่า โชคดีว่า ไม่มีใครนั่งกับเรา
ใช่เราเลยนั่งกันสองคน
มันก็เลยแบบ ก็สะดวกขึ้นนิดนึง แต่จริงๆถึงมีคนนั่งด้วยก็โอเคนะ
แต่คือถึงมันจะกว้างถึงมันจะใหญ่นั่งก็เมื่อยอ่ะ
มานั่งนานไง
อ่ะแล้วก็อาหารอาหาร
แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่โหดเหี้ยมมาก
อาหารแอร์เอเชียเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่ามันไม่ค่อยโอเคหรืออะไรก็ตามอ่ะแต่โดยประสบการณ์อ่ะจากที่นั่งแบบ full course เขาเรียกอะไรนะ full course ไอ้พวกเครื่องบิน
อ่า อ่า อ่า
อ่า
พวกที่ไม่ใช่คือแอร์เอเชียเนี่ยเป็นสายการบิน
มันเป็น
low cost
low cost อ่ามันเป็น low cost กับ full cost นะ full cost ไม่จะแพงซึ่ง ข้อดีของแอร์เอเชียถึงอาหารมันจะไม่ค่อยโอเคในสำในสำหรับหลายๆคนอะไรเงี้ยแต่ข้อดีอะคือเราได้รู้ว่าเราจะได้กินอะไรและอาหารเขาก็เป็นอาหารจานร้อนแล้วรสชาติมันก็ไม่ได้แย่บางเมนูอร่อยด้วยซ้ำ
เอ้า แต่ถ้าเป็นสายการบินแบบเต็มราคา
โอ้
เราเลือกได้นะว่าเราจะกินกินไก่กินปลา
แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าเขาจะเอาอะไรมาเสิร์ฟแล้วเคยเจอแบบสายการบินบางสายการบิน เสิร์ฟเป็นอาหารเย็นน่ะแบบทุกอย่างเย็นแบบชืดแล้วแบบไม่ได้อร่อยเลย
ก็อย่างบินมาญี่ปุ่นน่ะเขามีนี่ไงเขาเป็นบะหมี่เย็นหรือเปล่า
ไม่ <laughs> มันเป็นข้าวเลยมันเป็นข้าวเย็น
อ๋อ
สายการบินแบบดังๆเลยอุ้ยสะดุดเลยเมาส์เขาเป็นไงล่ะแพงๆเงี้ยเจออาหารมาเงี้ยแบบกินไม่ได้เลยเซ็ง หนักกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเราจะเข้าตมแล้วเดี๋ยวเราต้องปิดกล้องก่อน
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเรามาถึงห้าแยก
ใช้เวลาเดินทางกว่าเกือบวันนะครับ
ถนนที่มีคนข้ามกันตลอดเวลา
กระเป๋าก็จะลากกล้องก็จะถ่ายเรากำลังเดินไปโรงแรมชิบูย่าโทบุ
คนเขาข้ามตัดไปตัดมาเลยอ่ะข้ามตัดหน้าด้วยอ่ะ
เป็นไงบ้างเดินท่ามกลางคนญี่ปุ่น
กำลังมองก็ โอเคนะเขาก็แต่งตัวกันแบบว่า แต่ก็ไม่เยอะอ่ะ หิวตอนเนี้ย
ไม่มีสมอง
จะดูผู้ชายแต่งตัวเยอะผู้ชายแต่งตัวเยอะกว่าผู้หญิงอ่ะ
เมาอ่ะ ไอเด็กนักเรียน ดูดิมีนี่ด้วย Japan Taxi ทำเป็นลอนดอนใช่ เป็นโตโยต้านะครับ Japan Taxi ย่านที่เรามาอยู่นี่ถือว่าเจริญรุ่งเรืองนะ
แต่ว่าเดินมายังไม่เห็นร้านข้าวเลยอ่ะ
ร้านข้าวมันอยู่ในซอกๆกันที่เราเคยไปกินนะจำได้ไหม อันนี้เราเดินเส้นใหญ่มันเลยมันเลยจะเป็นพวกช้อปปิ้ง น่ามีโอโตย่านะ
ร้านข้างบนข้างบนกัน รถแท็กซี่ มีแอปเปิลด้วย ต้องไปตรวจสอบหาได้โอเค อันนี้คืออันเล็กใช่ไหม
ฮะ
มีอันใหญ่กว่านี้ไหม
ใช่มันตอนนั้นอันใหญ่มันคือฮาราจูกุ ที่คราวที่แล้วที่ซื้อ AirPods อ่ะ
ซูเปอร์สปอร์ตด้วย
ซูเปอร์สปอร์ตซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับ ซูเปอร์สปอร์ตบ้านเรานะครับโน่นโรงแรมเราโทบุ
มี Taco Bell ด้วย โอ้ไกลเชียว